เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กับ Skyfire atteb นะครับ วันนี้เราก็จะมา ปรับให้เกมมันลื่นนะครับ ลื่นลื่นกว่า ที่ทุกคน ลื่นกว่า ลื่น ลื่นโคตรๆลื่นจน ลื่นจนผม ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว นะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับ setting นะ setting รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ เราจะมาเล่นเวอร์ชันของผมกันนะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่ง ว่าแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสามจุดห้าสอง ถ้าใคร ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนี้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับก่อนแรกต้องปรับ ปรับปุ่มนะครับ ปรับปุ่ม เต็มร้อยเลยเต็มร้อย แล้วแต่แล้วแต่คนจะทำนะครับปุ่มเนี้ย แล้วก็ ไอ ไอข้างบนอันเนี้ยไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ก็อะไร วิดีโอ วิดีโอก็ เอาแสงปรับแสง แล้วแต่คุณนะครับว่าจะปรับเป็นร้อยไหมแต่ผมก็เต็มร้อยครับ แล้วก็ อันนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย ก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ เอฟ โอ วี ความ ความกว้าง ก็จะปรับเต็มร้อย render ถ้าเครื่องใคร เครื่องใครแหลกก็ ก็ปรับศูนย์นะครับ แต่ถ้าเครื่อง ใคร นั่นสูงนะครับ ก็ต้องปรับนี้ แต่ผมก็จะเอานี้เพราะผมเครื่องแหลก นี่นะครับ แค่นี้แหละ แค่นี้นะครับ แล้วก็ ผมก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์ถึง สิบห้า ไลค์ และผมจะแจกสกินนะครับ อีก แจกสกินอีก เออ นั่นแหละ แจกสกินอีก